สังคมมนุษย์ แนวคิดเกี่ยวกับครอบครัวและสังคม ความหมายและความสำคัญของครอบครัว หนึ่ง ความหมายของครอบครัว ครอบครัวหมายถึงหน่วยพื้นฐานทางสังคม อันเป็นที่ให้กำเนิด อบรมเลี้ยงดู ปลูกฝังความเชื่อ ค่านิยม ทัศนคติ ให้แก่สมาชิกผู้อ่อนวัยของสังคม ด้วยความรักความเอาใจใส่ ซึ่งแต่ละสังคมจะมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อความเป็นระเบียบของสังคม สอง ความสำคัญของครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันสังคมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ และเป็นรากฐานของระบบสังคม เป็นสถาบันพื้นฐานแรกที่มีความสำคัญและมีความผูกพันกับมนุษย์อย่างยิ่ง นับตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะครอบครัวเป็นสถาบันที่เกิดจากความต้องการทางธรรมชาติ และความต้องการทางด้านสังคมของมนุษย์ ที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งที่จะต้องอยู่ในสังคม ลักษณะแบบแผน บทบาทและหน้าที่ของครอบครัว หนึ่ง ลักษณะของครอบครัว หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะครอบครัวแบบแรก เป็นครอบครัวเดี่ยวได้แก่ ครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกอาศัยอยู่ ลักษณะของครอบครัวรูปแบบนี้มักเกิดขึ้นในสังคมสมัยใหม่ ซึ่งผู้ที่มีอำนาจในครอบครัว แม้ว่าเพศชายยังคงเป็นใหญ่ แต่ก็มีการแบ่งหน้าที่บางอย่างระหว่างชายกับหญิง หนึ่งจุดสอง ลักษณะครอบครัวแบบที่สอง เป็นครอบครัวขยาย มีลักษณะของกลุ่มญาติพี่น้องที่จะอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด ได้แก่ ครอบครัวเดี่ยวตั้งแต่สองครอบครัวมารวมกันเข้า กลายเป็นครอบครัวใหญ่กว่าครอบครัวเดิม ในภาพรวมลักษณะของครอบครัวแบบที่สอง เป็นครอบครัวที่เกิดขึ้นในสังคมสมัยดั้งเดิม เป็นครอบครัวขยายที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด หนึ่งจุดสาม ลักษณะของครอบครัวแบบที่สาม เป็นครอบครัวกลุ่ม ลักษณะของครอบครัวแบบนี้เกิดมีขึ้นในสังคมที่อนุญาตให้ใช้หรือมีสามีภรรยามากกว่าหนึ่งคน อาจเป็นสามีเดียวภรรยาหลายคน หรือภรรยาเดียวสามีมากกว่าหนึ่งคน ครอบครัวลักษณะนี้มีปรากฏแพร่หลายในสังคมแถบเอเชีย สอง แบบแผนของครอบครัว สองจุดหนึ่ง การจำแนกครอบครัวตามแผนการสมรส ลักษณะแรกเป็นการสมรสแบบมีคู่สมรสได้เพียงคนเดียว ลักษณะที่สองเป็นการสมรสแบบมีสามีหรือภรรยาได้มากกว่าหนึ่งคน สองจุดสอง การจำแนกครอบครัวตามแบบแผนการสืบสายโลหิต ที่อาจจะมีการสืบสายโลหิตทางฝ่ายบิดา หรืออาจมีการสืบสายโลหิตทางฝ่ายมารดา สองจุดสาม การจำแนกครอบครัวตามแบบแผนการอยู่อาศัย ที่ทางฝ่ายหญิงไปอยู่กับทางฝ่ายชาย หรืออยู่กับครอบครัวของสามี หรือทางฝ่ายชายไปอยู่กับทางฝ่ายหญิง หรืออยู่ใกล้กับครอบครัวของฝ่ายหญิง หรือสามีภรรยาอาจไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านเรือนในที่ใหม่ที่อยู่ห่างไกลจากครอบครัวของทั้งฝ่ายสามีและภรรยา สาม บทบาทและหน้าที่ของครอบครัว สามจุดหนึ่ง บทบาทหน้าที่ในการสนองความต้องการของพฤติกรรมทางเพศและการสืบเชื้อสาย โดยธรรมชาติชายและหญิงย่อมมีความรักและความต้องการทางเพศ ทำให้ครอบครัวมีหน้าที่อีกประการ คือการสืบเชื้อสายให้กำเนิดบุตร ซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ในสังคม ถ้าครอบครัวไม่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว คงไม่มีมนุษยชาติสืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ สามจุดสอง บทบาทหน้าที่ในการปกป้องสวัสดิภาพของสมาชิก ครอบครัวมีหน้าที่ต้องคอยปกป้องสวัสดิภาพของสมาชิก โดยอาจจะอาศัยตำรวจหรือหน่วยงานอื่นๆ อาทิโรงพยาบาล ประกันชีวิต เป็นต้น เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการที่ดี สามจุดสาม บทบาทหน้าที่ในทางเศรษฐกิจ ครอบครัวยังมีหน้าที่ในการผลิตหรือการหาโภคทรัพย์ หรือหาเงินหาทองมาจับจ่ายใช้สอยภายในครอบครัว สามจุดสี่ บทบาทหน้าที่ในการกำหนดสถานภาพให้กับสมาชิกใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องของการสืบสกุล ว่าจะสืบสกุลจากบิดาหรือมารดา สามจุดห้า บทบาทหน้าที่ในการให้ความรักความอบอุ่นแก่สมาชิกใหม่ของครอบครัว โดยเฉพาะในช่วงวัยทารก ช่วยให้เด็กรู้สึกอบอุ่น มีความมั่นคงปลอดภัย ช่วยให้เด็กสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอก สามจุดหก บทบาทหน้าที่ในการอบรมขัดเกลาทางสังคม ครอบครัวมีหน้าที่อบรมขัดเกลาให้กับสมาชิกใหม่ ตั้งแต่วัยทารกไปจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและสังคม ในสังคมไทยคำว่าบ้านหรือหมู่บ้าน เกิดจากครอบครัวหลายครอบครัวมาอยู่รวมในที่เดียวกัน และเมื่อมีจำนวนมากขึ้นก็กลายเป็นชุมชนเป็นสังคม เมื่อเป็นเช่นนี้เวลากล่าวถึงหมู่บ้านหรือบ้าน จึงหมายถึงครอบครัวหลายครอบครัวมารวมอยู่ในที่เดียวกัน กลายเป็นชุมชนที่ถือเป็นสถาบันเก่าแก่มากของสังคมไทย ในแง่ของชุมชนไม่เพียงแต่จำนวนคนที่อยู่อาศัยในอาณาบริเวณเดียวกันเท่านั้น เพราะมีความเป็นสังคม มีความคบค้าสมาคมกัน มีความต่อเนื่องตามระเบียบกฎเกณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญร่วมกันด้วย ไม่ใช่เพียงแต่หมู่ชนที่มารวมกันเป็นจำนวนมากๆอย่างเดียว โดยไม่มีการคบหาสมาคมกันหรือมีความสัมพันธ์กันเลย